สวัสดีน้องเมย์สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ <coughs> คุณแชมป์แชมป์นะครับ สวัสดีนะครับ นะฮะ คุณตูน นะสวัสดีครับ มาแล้วก็อย่าลืมตอกบัตรนะจ๊ะ นะครับฝากตอกบัตรกันนิดหนึ่งซื้อตั๋วซื้อตั๋ว น้องพิงค์สวัสดีจ้ะลูก อ่ะน้องเลมอนสวัสดีจ้ะหนู <laughs> คุณสิทธิพรครับคุณลาวันนะคุณโอนี่นะ น้องแองเจิล นะครับ พี่หรือไทยรัฐนะ คุณเพ็ญนภานะครับคุณ SD คุณ ประภาศรีนะครับคุณหน่อย คุณสุภกรนะครับ คุณมาลัย คุณรัฐแปดริ้วนะคุณแชมแชม นะคุณ อะไรชูดเหรอ <laughs> นะครับ คุณตูนป้าประยูนนะครับคุณรวมพรคุณวาสนาแม่หนูมาลีมีลูกแมวเมียวสวัสดีครับ นะคุณบายนนะครับ คุณพันทิพย์นะฮะ คุณ ชนธิดา แล้วก็ คุณ KK 9581 เจ้าของร้านมอเตอร์ไซค์นะครับรับต่อภาษีทั่วราชอาณาจักร นะครับคุณ C Power นะคุณพยา คุณนำไพนะครับคุณโนไก่ นะยิ้มให้อยู่ Channel นะครับไปกดติดตามกันนะ มันไปลงคลิปล่าสุดขาวดำขาวดำอะไรก็ไม่รู้ดูแล้วงง <laughs> นะครับคุณลุงหนวดนะครับนะ คุณชัยนะครับ นะสวัสดีด้วยมาแล้วอย่าลืมตอกบัตรนะครับ นะมาแล้วอย่าลืมตอกบัตรวันนี้สนุก วันนี้สนุกเพราะว่า แหล่งข่าวใกล้ชิดแม่งโทรมา อีกแล้วนะพอโทรมาเสร็จต้องรีบมาขึ้นไลฟ์เลยเดี๋ยวกูจะลืม ฝากแชร์ด้วยนะ นะครับ ป้าข้างบ้านเมื่อไหร่ป้าก็จะเข้าบ้านทันทีว่าอยู่แต่ข้างๆแล้วยุงไม่กัดเหรอนะครับ สวัสดีนะครับป้าข้างบ้านนะฮะ คุณพนิดานะครับสวัสดีนะฮะ มาแล้วฝากแชร์ด้วยนะเตรียมดูด <laughs> ชีวิตแม่งไม่ต้องทำมาหาแดกเลยรอดูดอย่างเดียว นะน้องยิ้มน้องยิ้มน้องยิ้มนะคุณมะเขือนะครับ คุณนีโอนะสวัสดีครับป๋านะครับสวัสดีครับพี่มนมจิตนะครับ นะ นะครับ ใครมาช้าก็ช่วยไม่ได้นะเพราะว่าป๋าก็จะรีบไปเหมือนกันนะมีธุระปะปังเหมือนกันพอดี แหล่งข่าว ใกล้ชิดใต้ต้นมะขามและมะเขือเทศเขาโทรเข้ามา เมื่อกี้นี่เองเพิ่งวางสายไปไม่นานเนี่ย นะครับทำให้ป๋าต้องรีบแบบไอ้กูต้องขึ้นมาก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวกูลืม นะครับนะครับคุณจีเจแปนนะครับสวัสดีนะฮะมาเล่าให้ฟังกันเลยดีกว่าดีฟา มาเล่าให้ฟังเลยดีฟา ก็อย่างที่ป๋าได้พูดไปเมื่อ 2-3 คลิปที่แล้วนะครับบอกว่า เดี๋ยวมันจะมีมหากรรมนะครับทั้งขุดทั้งลื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะน้องโมกเนี่ยนะครับจะโดนแบบระห่ำเลยนี่ล่าสุดนี่นะครับ ตอนนี้ผู้เสียหายที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย เขาบินมาในไทยแล้วนะฮะนี่จะฝากบอกน้องโมกไว้นิดนึงนะ จะระห่ำก็ระห่ำให้เต็มที่ จะเอาดีทางไหนก็เอาดีทางนึงจะด่าคนก็ดีเอาดีด่าคนจะทำอะไรก็รีบทำจะเต้นชึงชึงโป้งโป้งชึงเนี่ยชึงชึงโป้งโป้งชึงดุ้มกระตุ่มหมูเนี่ยมันก็รีบทำไป รีบทำ เพราะตอนนี้เนี่ย นะฮะ คนที่เป็นผู้เสียหายในคดีเนี่ยนะครับบางคดีที่ถูกออกหมายจับไปเนี่ย เขาบินมาไทยแล้วแล้วเขาก็เหลืออีกไม่กี่วันเขาก็จะพ้นการกักตัวแล้ว นะครับทีนี้มันก็มีทีมงานนะฮะมันมีทีมงานนักขุดทั้งหลายเนี่ยนะครับเขาก็ไปยืนรอนะฮะยืนรอต้อนรับและเดี๋ยวเขาจะพาไปบางสถานที่ ต้นขั้วของหมายจับนะปลายทางของหมายจับมันมีอยู่นะฮะ หลายคดีเลยนะน้องโมกนะไอ้เราก็คิดว่าหนูมีคดีเดียวนะไอ้เหี้ยหมายจับหนูก็มีอยู่พอสมควร นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะพาไปนะครับ ไปที่สถานีตำรวจแถวแถวหนองปงหนองปลือน้องโมกจำได้ไหมหนองปลือบ้านใครจุกรู <laughs> นะครับแล้วก็พาไปที่อีกที่หนึ่งนะสถานีตำรวจมันมีทั้งหมด2ที่ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปศาลจังหวัด ศาลพัทยาหรือไงเนี่ยศาลชลบุรีสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะก็จำไม่ได้แล้วลืม เขาโทรมาบอกว่า ผู้เสียหายคนนี้บินมาจากต่างประเทศแล้วเดี๋ยวจะพาไปครับหมายจับแล้วเดี๋ยวเขาจะแจกตำรวจ หลายคนแต่ว่ามันก็มีตำรวจอยู่หลายคนนะที่มีหมายจับเดิมอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ไปซุ่มอยู่ แล้วตอนนี้นะฮะตอนนี้เนี่ย ได้ข่าวมาว่าจะมีการแจ้งข้อหาเจ้าของบ้านด้วย จะมีการแจ้งข้อหาเจ้าของบ้านคนที่ให้บ้าน น้องโมกอยู่เนี่ยในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งในกรุงเทพเนี่ย จริงๆเขาให้บ้านเลขที่มาด้วยนะเขาให้ชื่อหมู่บ้านมาด้วยแต่ว่าป๋าไม่กล้าพูดไอ้สัตว์เดี๋ยวโดนฟ้อง นะครับเอาเป็นว่ามีคนเข้าไปดูเข้าไปอยู่เขาเห็นแล้ว นะครับแล้วมีตำรวจเนี่ยเขาไปดักรออยู่ 2-3 วันแล้วไปซุ่มโป่งนะแต่ว่า ไม่เจอตัวน้องโมกแต่รู้ว่าอยู่ในบ้านนะครับเพราะว่า เขามีการจับสัญญาณเบสนะฮะมีจับสัญญาณเบสอยู่นะครับพี่กาสลองสวัสดีจ้า นะจ๊ะ จุกรู <laughs> นะครับ คุณโฉมนะครับคุณสุรินทร์นะ และเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงครับ ตอนนี้เขารู้แล้ว ใช่แล้วเพราะเขาจับสัญญาณเบสได้ นะครับแหมใช้โทรศัพท์มือถือคิดว่าเขาจับไม่ได้เหรอ ใช้ชื่อคนอื่นเปิดคิดว่าเขาจะไม่รู้เหรอ บัดนี้เขารู้หมดแล้วแล้วเขาก็ติดต่อเจ้าของไอ้เจ้าผู้เสียหายจนที่อยู่ต่างประเทศจนบินมาไทยเนี่ยมาเอาเรื่องมึงเนี่ยน้องโมก นะไปบอกไอ้กิ๊กมึงด้วยนะ ไอ้กิ๊กมึงไอ้เจ้าของครีมฟอกหน้าตางูเขียวอ่ะไปบอกด้วยนะ บอกว่าเตรียมหาเงินประกันตัวให้หน่อยแต่คงจะประกันยากเพราะหนีหลายคดี <laughs> จุกรูนะครับ ไปหลบไปซ่อนอยู่แล้วเขาจะมีการแจ้ง เจ้าพนักงานตำรวจนี่นะครับอาจจะต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมด้วย นะครับให้ที่พักพิงหลบซ่อนกับผู้ต้องหาที่มีหมายจับทั้งที่รู้ว่ามีหมายจับเดี๋ยวถามว่าเอ้า รู้ได้ยังไงว่าไอ้คนที่ให้ที่พักพิงน้องโมกเนี่ยเขารู้เหรือว่ามีหมายจับแล้วให้อยู่รู้ครับ เขารู้กันเขารู้จักกันมานานแล้ว เรารู้ด้วยว่ามีหมายจับ เดี๋ยวมันมีอะไรเชื่อมโยงกันมันมีแชทเชิดใครไม่รู้นะไปหลุด น้องโมกฟังแล้วใจชื้นขึ้นมายัง นะ น้องโมกของป๋า ใจชื้นขึ้นมาบ้างไหม มันมีแชทหลุดอะ แล้วมันมีเสียงคุยอะที่ว่าคุณไปขอเขาอยู่อะไรกันนะ แล้วคุณก็เขาแล้วก็ไอ้เจ้าของบ้านก็ไปคุยอะไรเรื่องหมายจับอะไรเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีการตบปากรับคำว่าไม่จำเป็นก็จะไม่ออกไปไหนไม่อะไรจะไม่สร้างความเดือดร้อนไปคุยอะไรใครเขาไว้เนี่ย หลักฐานเขามีหมดแล้วนะจ๊ะน้องมกจ๋า ป๋าถึงบอกว่าหนูจะโป้งโป้งชึ่งหนูก็โป้งโป้งชึ่งเอาให้เต็มที่ไปเลย นางงานนี้มันมีเวลาไม่มากนะครับ <laughs> น้องโมกคงตกใจกูบอกแล้วนะถ้ามึงไม่ชัวร์จริงนี่มึงอย่าเล่น แล้วมึงเล่นกับใครไม่เล่นมึงไปเล่นกับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ นี่เขาโอ้โหลงมาขนาดแบบประสานประเสริญกันเรียบร้อยเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวฝรั่งเศสสาวไทยที่อยู่ฝรั่งเศสอะนะเขาล่อมึงเลยนั่นน่ะน้องโมก ก็กูก็เตือนมึงหลายครั้งแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขา เขาเงียบไปอะไรไปก็ปล่อยเขาเงียบไปก็ยังไปแซะไปแขวะเขาอะไรเขาสุดท้ายเนี่ยนะครับไปเล่นถึงลูกถึงผัวเขาเลยทีนี้เขาก็ไม่ปล่อยมึงอะเด็จริงไหมคุณดูตัวอย่างง่ายๆน้องโมกดูตัวอย่างนะเจ้าของช่องที่เขาขายต่อให้คุณนะทุกวันนี้ก็เป็นอะไรก็เงียบหุบปากสงบสงบเสงี่ยมเจียมตัวไปเยอะไม่มีด่าคนไม่มีอะไรคนไม่กล้าห้าวอีกแล้วเพราะอะไรโดนไปหลายหมาย <laughs> โดนไปหลายหมายแต่ไม่กล้าบอกเราว่าโดนนะขายขี้หน้าไงก็ไม่กล้าบอกและที่สำคัญตอนนี้เห็นได้ข่าวว่าช่วงหลังๆนี้ก็ซอฟลงเพราะว่าหมายเยอะนะโดนไป 2-3 หมายแล้วนะครับแล้วก็ลูกก็เพิ่งคลอด ประมาณนี้นะ ก็ปล่อยเข้าไปคนนั้นปล่อยเราตัดทิ้งไปก่อนนะแต่เอาน้องโมกวันนี้น้องโมกเป็นตัวหลัก น้องโมกกับหัวหน้าเผ่าเนี่ยเป็นตัวหลักของวันนี้เลยนะฮะที่บอกวันนี้ก็เพราะว่ามีคนเขาติดต่อผู้เสียหายมาแล้วตอนนี้เขาเข้าใจว่าน่าจะเหลือ 2-3 วันก็ครบจะครบ7วันแล้วเพราะว่า ผู้เสียหายเนี่ยฉีดมาแล้ว2เข็มนะฮะไม่จำเป็นต้องกักตัวถึง14วันและเดี๋ยวจะมีทีมงานพาไปถึงสถานีตำรวจเรียบร้อยเลยพาไปคัดนะฮะไปคัดสำเนา นะครับแล้วก็พาไปศาล นะครับเพื่อที่จะไปขอคัดหมายจับนะแล้วเดี๋ยวเขาจะมาแจกจ่ายตำรวจกันบานเลยทีนี้ก็โอ้ตำรวจก็ยืนรอเต็มเลยอ่ะนะครับสวัสดีครับพี่ฤทธิ์นิวนะฮะ พี่ทองก้อนสวัสดีนะครับน้องหญิงหญิงสวัสดีนะจ๊ะใครยังไม่สมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องก็รีบเลยนะ65 บาทต่อเดือนจุกรู นะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงครับบรรดามิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายน้องโมกตอนนี้อยู่ไม่เป็นสุขฮะ นี่ตอนนี้ที่ขณะป๋าพูดอยู่นี่มันยังไม่รู้ตัวนะ มันยังโป้งโป้งชึ่งกันอยู่แล้วนั่นน่ะแต่หลังจากถ้าป๋าพูดคลิปนี้ไปถ้ามันได้ยินมันคงคิดหนักอ่ะ จะมาทงมาเถียงโอ้ยฉันไม่ใช่คนนั้นฉันไม่ใช่คนนี้ ประธานโทษ ประธานโทษคุณโมกครับ เสียงของคุณ ภาพคุณคลิปคุณที่ไปพูดอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งในสถานที่ราชการเนี่ย มันมีคนเผอิญไปถ่ายคลิปไว้ได้ แล้วถ่ายใส่หน้าคุณเต็มๆเป็นเสียงคุณปกติมันจะมีข้างๆไงแต่คลิปข้างๆเนี่ยมันจะหาย ไม่รู้ใครไปลบใครไปอะไรป๋าไม่ทราบแต่วันนี้เนี่ยมันมีคลิปหลุดแล้วมันมีอยู่คนคนหนึ่งไปปล่อยออกมาคลิปเนี้ยใครก็อยากได้แต่ป๋าเห็นแล้ว มีคนส่งให้ป๋าดูผมบอกโอ้โหชัดเจนเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องใช้ภาพขยายโมกนั่นนะมึงเลยแหละ <laughs> ทั้งเสียงพูด นะเหมือนเดะเลยเหมือนเดะ เป๊ะเลยอ่ะแล้วในคลิปนั้นด้วยนะในคลิปนั้นเนี่ยมึงกำลังพูดถึงจูล่งด้วยนะมึงบอกจูล่งใส่ร้ายป้ายสีหัวหน้าเผ่ามึง น้องโมกมึงไปคิดดูให้ดีว่าใครยืนถ่ายมึงบ้างวันนั้นน่ะ วันนั้นใครเขายืนถ่ายมึงบ้าง ที่มึงกำลังพูดจาใส่ร้ายจูล่งไทยแลนด์หรือโคนันเมืองไทยเราอ่ะ มึงกำลังไปเอาอะไรครับ ไปใส่ความพี่อัจฉริยะนะ ในสถานที่ราชการแห่งหนึ่ง นะที่หัวหน้าเผ่าเคยไปนะตรงนั้นน่ะ แล้วในห้องนั้นน่ะห้องใหญ่ๆห้องกว้างๆ ห้องนั้นน่ะ กูจะบอกให้มึงนึกดีๆว่ามีใครถ่ายมึงบ้าง นะ แล้วมึงไปขอให้คนเขาลบเนี่ยนะมันมีอยู่ช่องหนึ่งเป็นช่องข่าวมึงไปขอให้เขาลบเนี่ย โอเคเขาไม่ลบนะแต่เขาตัดเสียงดูดเสียงมึงออก ยิ้มมีคลิปเต็มป๋าไอ้เชี่ยอ๋อมึงมีด้วยเหรอ เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเอ้ยยิ้มมึงอย่าไปให้ใครนะเว้ยมึงเชื่อป๋ามึงอย่าเพิ่งไปให้ อย่าไปปล่อยนะคลิปนี้อย่าไปปล่อยเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์มันมีคลิป เห็นหน้าเต็มๆน้องโมก นะ ยืนพูดเลย แล้วใส่ร้ายเอ่ยชื่อด้วย เดี๋ยวกูจะพิจารณาอยู่ว่ากูจะจัดให้พี่อัจฉริยะเขาดีไหม นะถ้าจัดให้มันน้องโมกมึงเรียบร้อย <laughs> จุกกรู เห็นไหมครับทำอะไรก็อย่าคิดว่าไม่มีใครเขารู้ไม่มีใครเขาเห็น นะวันนี้หน้าแหวงผมเป็นยังไงอ่ะหน้าแหวงผมอยู่ไหนมาอย่างเนี่ยหน้าแหวงเนี่ยแกไปเล่นอะไรไอแอปพลิเคชันอะไร Snap Camera อะไรของแกเนี่ยแกบอกไม่ต้องใส่หน้ากากนะเดี๋ยวแกหายใจไม่ออก เนี่ยนะครับรันสวัสดีนะครับ เป็นแบบเนี้ย น้องโมกตายบอกให้วันนี้เปิดมึงก่อนเลย นะ จะเต้นแรงเต้นกาก็น้องก็เต็มที่ไปนะแล้วน้องอยากจะด่าใครก็รีบๆด่าเพราะเวลาน้องเหลือน้อยแล้วประเดี๋ยวนี่นะครับประเดี๋ยวเนี่ย มันจะมีหมายจับไปถึงหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวเขาจะมีหมายไปที่บ้านเขาจะค้นเขาจะเปิดบ้านเลยมึงไม่ต้องห่วงครับหลักฐานเขามีหมด เขาจับสัญญาณเบสมึงได้เขารู้ว่ามึงเล่นอะไรน้องเหมียวสวัสดีเจหนู นะครับ ก็แบบเนี้ย ใช่ไหม มึงคิดว่าอยู่หลังนั้นแล้วมึงจะปลอดภัยเหรอร้อยวันพันปีไม่มีใครเข้ามาจับมึงได้เนี่ยไม่ใช่เลยนะเจ้าของบ้านซวยด้วย นะให้ที่พักพิงหลบซ่อนนะผู้ต้องหาเนี่ย โดนกับเขาไปด้วย ในเพื่อนมึงจะรู้ตัวไหมเนี่ยว่าจะโดนเดี๋ยวเขาจะมีหมายเรียกออกไปอีกนะเรียกเพื่อนมึงด้วยไม่มาก็ถ้าไม่มาสองหมายก็โดนหมายจับไป เป็นไงล่ะครับ สนุกสนานไหมล่ะมึง สนุกสนานไหม ฮะโอ้ยฉันไม่ใช่ค่ะฉันอยู่เกาะกรูดฉันอยู่เกาะเกล็ดฉันอยู่เกาะช้างฉันอยู่เกาะล้าน ไม่เป็นไรครับ หมายจับมันพุ่งไปที่บ้านเลขที่นั้นที่เดียวแล้วถึงวันนั้นนะ ผู้เสียหายถูกพ้นจากการกักตัวเมื่อไหร่นะแล้วไปเอาสำเนาหมายจับมาเมื่อไหร่นะ น้องโมก มึงยืนอยู่บน YouTube ได้ไม่นานหรอกป๋าบอกให้ นะครับ ป่านนี้เปิดตูดหนีไปแล้ว <laughs> จกรู้ ไม่รู้ไม่รู้นะว่าถามทำไมไม่รู้ไอ้ห่าไม่รู้แล้ว ไม่เปลี่ยนแล้วหัวหน้าพรรคก็ไม่เปลี่ยนคนเดิม ใครหัวหน้าพรรคกับกูนี่แหละหัวหน้าพรรค <laughs> จุกรู้นะครับจะเป็นแบบนี้ไง ป๋าถึงพูดไงน้องโมกมึงหาเรื่องแท้ๆเลยถ้ามึงอยู่เฉยๆนะมึงจะเต้นแรงเต้นกาจะดีดยาจะเหี้ยอะไรก็ไม่มีใครเขาว่ามึงหรอกนี่ลามปามไปเล่นครอบครัว แม่น้องผู้เสียหาย ไปลามปามไปเล่นเขาแล้วเขาเรียกอะไรจัดการนอกสั่งไง นะครับเขาเรียกจัดการนอกสั่งนะผัวสำรองเนี่ยเขายังไม่ทันสั่งอะไรเลยให้ทำอะไร นะครับเล่นเองเล่นใหญ่ นะกูบอกแล้วนี่ 10G เขาก็พูดกูก็กะแล้วว่าเป็นมึงแน่ๆเลยน้องมกเพราะว่านะคนที่นะ คนที่ตกเป็นเป้าเนี่ยไม่ใช่ใครตอนนี้ ก็มีแต่มึงไก่เตี้ยหมาตื่นนะแต่เตี้ยหมาตื่นนี่เขาบอกเขาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะชำแหละทีเดียวเลยเดี๋ยวเชือดเป็นตัวๆในไอ้เตี้ยหมาตื่นมึงก็ไม่รอดนะกูบอกให้ ลูกเมียมึงทำงานที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเขาขุดขึ้นมาหมด นะเขามีการเก็บภาพถ่ายภาพอะไรลูกเมียมึงหมดแล้วไอ้เตี้ยหมาตื่น นะแต่ใจเย็นแต่เขาว่างานนี้เขาบอกเขาจะล่อให้ก่อนเขาจะล่อไอ้น้องโมกก่อนแล้วก็เป็นไปตามคิด เป็นไปตามคาดแล้ววันนี้ก็โทรมาบอกว่าป๋างรู้อ่ะ วันนี้เขาล่อไอ้โมกแล้วนะตอนนี้นะครับผู้เสียหายบินมาแล้วตอนนี้เหลือวันสองวันเขาก็ออกมาแล้วเดี๋ยวจะมี ชุด Security นะ จะพาไปจัดการเรื่องสำเนาขอสำเนาหมายจงหมายจับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะล่อเลย นะถ้ามีหมายจับเสร็จปุ๊บเขารู้ว่ามีปุ๊บเดี๋ยวเขาขอหมายค้นเลยโมกมึงเก็บเสื้อผ้าทันเปล่าเนี่ย อุ้ยเป็นห่วงมากเลยนะน้องโมกนะกูว่าวันนี้คงกูว่าวันนี้ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้มันคงจะเลิกไลฟ์สดอ่ะเพราะอะไร อีฉันต้องขอเวลาก่อนนะคะหวัดดี FC ทุกคนนะคะตอนนี้คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของอีฉันแล้วค่ะนะคะเพราะว่าฉันต้องเก็บเสื้อผ้าก่อนแล้วค่ะนะคะ <laughs> จกรู้